ตัวใหญ่ๆอย่างเดียวบ่มีตัวน้อย อันนี้ก็ยังลำเลียงอยู่ อันนั้นก็สิเต็มเมื่ออะไรก็ได้ มือละพ่วงละพ่วงพี่น้อง หาขึ้นไป <coughs> นี่ก็ยังมาอีกอยู่
แม่มัน 18,000
แม่18,000ลูกหมื่นกว่า มันบ่เบิดพี่น้องมันหยัดหลายมันหลายโตมันบ่เบิดดอกพุ่นนี่พุ่นน่ะ แต่มันหลายควายมื้อนี้ เวียดนามมาล่อซื้อทั้งพี่ ไปหลายโตเด้พี่น้องเวียดนาม นี่ก็แม่นเบิดพี่น้องห้อยเวียดนาม มาซื้อตลอดแต่ว่าหันซื้อเถอะพี่น้อง พุ่นฟังพุ่นมันควาย ทั้งควายทั้งงัวพี่น้อง นี่ก็ควายแม่นเบิดเลยคนอ้วนพี่ๆแม่นเบิดเลยพี่น้องเวียดนามซื้อ บ่ได้ซื้อแพงได้เวียดนามซื้อถึกๆนี่แม่จังซี่ก็มันฮอด30,000อยู่บ่นี่ นี่พี่น้องฟังนี่แม่นเบิดเลยนี่ ห้อยเวียดนามซื้อเหมาไว้แล้วพี่น้อง พูดอ่ะ ค่อยทกนุ่ม ค่อยทกนุ่มพี่น้องทกนุ่ม รถพ่วงเขาเจ้ามาจอดรอรับไปอยู่นี่พ่วงหนึ่งพี่น้อง เขาเจ้ามาเอานัดละพ่วงเพราะว่าเอาจนแต่ ควายได้งัวก็เอาพี่น้องเบิ่งแน่พี่น้อง แต่ละมือเวียดนามสิซื้อหน่อยบ่ แม่ลูกเขาเจ้าก็เอา เห็นบ่แม่ลูกนะควายแม่ลูกงามๆนะเขาเจ้าก็ซื้อ งัวนี่ก็เอาตัวอ้วนใหญ่ๆพี่น้องน้อยว่าเอา ใส่ใหญ่ๆพุ่นขายเพิ่นเวียดนามเพิ่นอยู่ในหันประจำการอยู่หั่นละ ผู้ใดมีงัวมีควายแล้วจะเอามาขายแล้วเอามาขายแล้วพี่น้อง ตลาดโคกเจริญ เพราะว่ามีนายห้างใหญ่ๆมาซื้อ นายห้างเวียดนามก็เขามาซื้อพี่น้องแล้วก็แบบคนมาซื้อเลี้ยงพร้อม แล้วก็ พ่อค้าเขียงเนื้อก็เขามา พิษณุโลกก็มาพี่น้องนี่ฟังกันนี่ เขาเจ้ากำลังขนขึ้นอยู่นี่กำลังบรรจุอยู่ นี่ก็เต็มรถคือกันพี่น้อง เขาเจ้าไปพิษณุโลกได้คันนี่นี่พี่น้อง พวกนี้ มันไกลสิเบิดเด้อควายเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใด อยากซื้อควายไปเลี้ยงเอาฟ้าวมาซื้อพี่น้อง จังหน่อยควายเบิดมันแพงเด้อบาทนี่เฮามาหาซื้อเอาตัวงามไปเลี้ยงอย่าซื้อตัวขี้ไร่พี่น้อง ก็เบิ่งในเวียดนามเขาเจ้าซื้อเขาเจ้าบ่ได้ซื้อได้ตัวขี้ไร่ใจจอยเขาเจ้าบ่เอาเด้ มีแต่คนไทยหาซื้อใจจอยถูกๆพี่น้อง เวียดนามเขาเจ้ามาซื้อที่ตัวใหญ่งามๆแล้วก็ถือพร้อมเขาเจ้าห้องผ่าน YouTube ห้องแพงซื่อๆพี่น้อง เวลาขายนี่ก็บ่ได้ขายตามราคาห้องเด้ออย่าไปเชื่อเด้ราคาห้องนะพี่น้อง เขาเจ้าห้องเพื่อว่าได้ไปส่งไก่แล้วก็เพื่อเขาเจ้าตองสิแม่พี่น้อง ผู้ใดต้องการอยากเลี้ยงมาช่วงนี้ได้โอกาส ท้องเฮาแล้วมาซื้อเอาพี่น้อง แม่ใหญ่ๆงามๆแม่ละ 30,000 40,000แม่ลูกลูกกับแม่ซ้ำกันแล้ว มาเลือกเอาเด้อพี่น้องเด้อตลาดโคกเจริญเปิด2 มื้อพี่น้องวันเสาร์กับวันอังคาร ทุกวันเสาร์ทุกวันอังคารพี่น้อง มาขึ้นรถ ลังมา ฮอดซาบ่นี่ บ่รู้ซาดอก นี่พี่น้อง จูงขึ้นมาบ่ได้บ่ได้บ่บ่ได้กันบ่ เอามาขึ้นรถนี่พี่น้องนี่ เวียดนาม พระเจ้ากำลังลำเลียงขึ้นรถพี่น้อง ตัวนี้บ่ได้กันบ่คือคืนกันบ่ ต้องใส่บ่ได้กัน ราคาบ่ได้กัน นี่กำลังขึ้นอยู่นี่ นี่พี่น้อง มันกำลังขึ้น พอตัวละเศร้าบ่นี่
ตัวละเศร้าหน่อยๆแล้วครับ
เศร้าหน่อยๆเนาะนี่พี่น้อง เพิ่นว่าเศร้าหน่อยๆเด้บัดนี้ราคา เถิกหัวควายเถิกพี่น้อง ไปขึ้นรถ รถพ่วงมันเบิดแล้วพี่น้องมึง มันบ่เบิดมันหูไปมัน เป็นหลายปานใดเด้มันตะหมอข้างดำ นี่เบิ่งเอาพี่น้อง ตัวละเศร้าหน่อยๆเพิ่นว่า ไปเวียดนามเพิ่นละ เวียดนามตลาดใหญ่กว่าเฮาตลาดไทยมันบ่ใหญ่คือเวียดนาม
ตัวละเศร้าเอ็ดตัวละ
เศร้าเอ็ดเนาะเพิ่นว่า21,000พี่น้อง ขายให้เวียด ให้เวียดกำลังลำเลียงรถกำลังลำเลียงขึ้นรถอยู่ เมื่อนี้ได้หลายพี่น้องได้หลายเพราะว่าเมื่อนี้ควายเขาหลาย ตลาดนัดโคกระบือทั้งนั้น โคกเจริญ เมื่อนี้ควายหลายควายเขาหลายเวียดได้หลายพี่น้อง ซื้อถือว่าเป็นน้ำเวียดก็ได้
ถือใจแต่ ผู้ใดเก็บ
มันถือก็ว่าถือเนาะแพงก็ว่าแพง
บอกย่างถือใจเลยถือกัน
ฮะ สามตัว90,000 58,000ว่าที่บักเทิกไงนี่ นี่58,000หรือ68,000นี่ นี่บักใหญ่ๆพี่น้องเทิกใหญ่ นี่ละเวียดนามเอาคนบ่ได้เอาตัวน้อยนี่ นี่ อันนี้แม่ลูกกับลูกบักงามเขาเจ้าก็ซื้ออยู่แต่เสียดายพี่น้องนี่ พวกนี้ลูกมันแม่ เพิ่นเอามาขายสามตัว นี่ลูกมันพุ่นน่ะเบิ่งแน่ลูกมัน ลูกงามๆเขาเจ้าก็ซื้อไป ต้องเวียดนามซื้อเอาพี่น้อง บ่ได้ขี้ไล่เด้ บ่ได้แพงเด้นี่ซ้ำนี่ก็ได้ บ่ฮอด40,000ดอกพี่น้องเขาเจ้าซื้อนี่อย่างหลายก็สิ35,000ละ เขาเจ้า เหมาเบิดละควายงามๆคือกันละ เขาเจ้าเอาใหญ่ๆสิบ่เหลือเขาเจ้าดอก ไปขึ้นรถ อันนี้ อันเวียดพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูเวียดเอาแต่ละมือบ่ได้น้อย นี่เขาเจ้าก็ขนเอาแล้วนี่ ไป ตัวนี้ก็แม่นนี่ ตัวนี้เขาเจ้าก็เอาแล้วแม่นเบิดเลยพี่น้อง มันสิเหลือบ่ฟ้าวเด้พี่น้องเด้ออย่าว่าบ่บอกเด้อ ผู้ใดอยากเลี้ยงควายแล้วฟ้าวซื้อได้ช่วงนี้อย่าว่าบ่บอกเด้ เวียดนามขนเป็นตาย้านพร้อมพี่น้องเอาแบบบ่อั้นพร้อม กำลังขนขึ้นรถอยู่ แต่ว่าถ้าควายก็เต็มพ่วงเลยเด้บาดงัวสิได้ใส่บาดนี้ มันบ่จ้างมาอีกคันหนึ่งมาใส่ งัวต่างหาก หอยเวียดคนวัยรุ่นพี่น้อง เขาเจ้ามาซื้อเก่ง เวียดนามซื้อเก่งซื้อถูก เขาซ้ำมาอยู่ประเทศเขา พี่น้อง พอเขามาหลายปีแล้ว ซื้อตลอดซื้อทุกนัดนั่นแหละเขาเจ้ามาเอาทุกนัด เต็มกล่องเลยเขาเจ้ามายัดเอา ไปพิษณุโลกเพชรเกี่ยวนี่6 ล้อเขาเจ้ามาเอาทุกนัดคือกัน600-500เวียดนามซื้อ นี่แม่บางไงพี่น้องเศร้า600-500นึง เขาเจ้าซื้อเวียดนามก็ซื้อถูกจักหน่อยพี่น้องแต่ว่าเขาเจ้าซื้อหลาย แม่นรถเขาเจ้ากำลังจะขึ้นรถพี่น้อง ห้อยเวียดนาม
ห่างเอาขึ้นรถใส่
เวียดกำลังสิซื้ออยู่ตัวนี้ นี่พี่น้องโพนสีโพนสีชวด นี่เวียดเอาแล้ว ชวดชวด
Cả sao lắm bạn hay là chủ sao lắm thôi.
เออ
Bà có đây chứ. Bữa sao lắm thôi.
นั่นเลย นี่ก็เวียดเอา
Cả sao lắm ở buổi hôm qua đây.
ตลาดช่วงนี้เวียดนามบุกอย่างหนักพี่น้อง บุกอย่างหนัก
ไอ้พุ่นจับกันเด้อเพราะว่าถ่ายวิดีโอ
เขาเจ้าซื้อกันอยู่นี่พี่น้อง